ฝนนี้ป่าไม้ช่วยผ่อน สามพัน บาท นานถึงสิ้นปี และฟรีทุกค่าใช้จ่ายจองเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น อยากได้โปรโมชั่นนี้มาดูคลิปนี้กันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมิ้นไหมค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถที่มาใหม่อีกหนึ่งคัน เป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กเรียกง่าย ๆว่าไปได้ทั้งครอบครัว แต่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดราคาอีกด้วยค่ะกับนี่เลย Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนมัน หนึ่งหมื่น บาท และยังมีโปรช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึงสิ้นปี บอกเลยว่าคันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้ รับประกันเครื่องและเกียร์ยาวนาน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย และที่สำคัญเรารับประกันให้ยาวนานแบบนี้ รถคันนี้เหมาะกับคุณแน่นอน มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวน้อง Mitsubishi Xpander นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งราคาป้ายแดงนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าๆถึง เก้าแสน นะมีแน่ๆนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยถูกกว่าป้ายแดงอย่างแน่นอน เพราะว่าเราขายเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวรถเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ น้องจะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็ นะคะ ต่อมานะคะที่ไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็มีระบบ Follow Me Home มาให้ด้วย นี่เวลาเราดับรถนะคะ ไฟก็จะติดอยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีได้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วน้องก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย นี่เล็กๆอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ก็คือไฟจะเป็นไฟเหมือนสามชั้นเลย หนึ่ง สอง และสามนะคะ เขาก็จะแยกกันแยกส่วนกันอย่างชัดเจนมากนะคะ ต่อไปกระจังหน้าด้านหน้านะคะ น้องก็จะเป็นกระจังหน้าแบบคาดโครเมียมเลยทุกคน นี่สีดำคาดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเท่ๆทรงแบบ เหมือนพวกไททันเหมือนโนด้า Dynamic Shield ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ความสวยความเท่ดีนะคะอ่ะต่อมากันที่กระจกมองข้างของเขานะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านล่างแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะอ่าไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ เราให้คุณใช้กันแบบ unlimited เลยนะ เวลาเลี้ยวอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันด้วยนะทุกคน ห้ามลืมนะคะ แล้วก็ตัวเปิดประตูรถนะคะ เขาก็จะเป็นประตูแบบที่เปิดโครเมียมที่จับโครเมียมนะคะ พร้อมระบบเอ่อ immobilizer ตัวนี้นี่นะคะ เวลาที่เราล็อกรถหรืออะไรก็สามารถได้ทั้งสองฝั่งเลยนี่เราสามารถกดล็อกได้นะคะ เวลาเราล็อกรถปุ๊บเนี่ยหูกระจกเขาก็จะพับทันทีแล้วเวลาที่เราจะปลดล็อกก็สามารถกดปลดล็อกได้เลยปึ๊บแค่นี้ค่ะ การใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วมือแน่นะคะ เราเอารถที่มีทั้งความสะดวกสบายมาให้เรียบร้อยเลยนะ กันศาสตร์นะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้สี่ข้างเลย อันนี้ถามว่า ไม่ติดได้ไหมไม่ชอบไม่ติดได้ไหมได้ แต่ถามว่ามันติดแล้วมันดีตรงไหน เวลาฝนตกนะคะ ทุกคนมันเป็นเหมือนที่รองอ่าไม่ให้น้ำฝนเนี่ยไหลมาที่กระจกเรานะคะ เวลาฝนตกสังเกตไหมเวลาเรามองกระจกปุ๊บก็จะอารมณ์เหมือน วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างล็อกเลย นะคะ ประมาณนี้นะก็ติดไว้ก็เพื่อความเท่นั่นแหละ จริงๆมันเป็นชุดแต่งนะคะ ก็จะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้แล้วแต่เราตามความชอบของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้น้องเขาก็มีน้ำมันของเขานะคะ จะรองรับที่ อี ยี่สิบ นะคะ รองรับได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ เนาะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะจ๊ะด้านท้ายนะคะ น้องก็จะมีระบบไล่ฝ้าด้วยนะคะ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ อันนี้ถามว่าสำคัญยังไงรถบางรุ่นนะคะ รถบางรุ่นเนี่ยยังไม่มีระบบไล่ฝ้ามาให้นะคะ อย่าง ไม่เอาดีกว่าเราไม่พูดชื่อดีกว่าอย่างรถกระบะนะคะบางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นโลเนี่ยก็คือเขาจะไม่มีระบบไล่ฝ้ามาให้แล้วก็ ถ้าเกิดเวลาเราขับต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้างหลังมันจะมองไม่ค่อยเห็นอันนี้ก็คือมาพร้อมระบบไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้เลยนะคะไฟเบรกนะคะไฟท้ายไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะน้องมีสเกิร์ตรอบคันนะคะหน้าหลังซ้ายขวานะคะอ่ะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะสี่จุดด้วยกันเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ ด้านหลังนี่ก็ มีกล้องมาให้อ่ะจะเป็นตรงนี้นะคะเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะคะก็จะเห็นเลนถอยตรงนี้นะคะส่งไปที่หน้าจออยู่ที่ตรงกลางนั่นเองนะคะ ด้านหลังนะคะคุณขาโอ้โหอันนี้ ต้องบอกก่อนว่า ความคุ้มค่ามันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละนะคะใครที่แบบว่าเออจะนั่งครบเจ็ดที่เลยก็ได้หรือใครจะเอาด้านหลังไว้ขนของก็ได้ซึ่งมีพรมมีอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีพรมอะไรมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วพับเบาะลงไป จะขนของจะนอนอะไรก็ได้เลยนี่คือใส่กระเป๋าได้เยอะเลยนะคุณฉันบอกให้เลยนะคุณใส่กระเป๋าได้เยอะเลยนะได้หลายใบเลยนะหรือ นั่งกันไปทั้งครอบครัวนะคะปิดฝาท้ายเอาที่นอนปูเพื่อให้ลูกๆนั่งเล่นกันอย่างสบายก็ได้สบายมากหรือจะยกขึ้นมา เพื่อให้นั่งกันที่เบาะก็ได้สบายอีกนะคะเอาง่ายๆคือความคุ้มค่าของน้องอ่ะมันคุ้มค่าจริงๆสำหรับความเป็นเจ็ดที่นั่งเนาะโอเคนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว ล้อกันบ้างมาค่ะตามมาด้านข้างเลยนะคะตัวล้อของเขานะคะจะเป็นขนาดสิบหกนิ้วนะคะเป็นขอบสิบหกนะคะแล้วก็จะเป็น เป็นแม็กอลอย two-tone นะคะลวดลายก็เป็นตามสไตล์ของมิตซูบิชิเลยนะคะเป็นของแท้จากมิตซูเลย จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยหลายคนเห็นเนี่ยว่าเอ๊ะมันมากับตัวรุ่นหรือเปล่าอันนี้คือเป็นชุดแต่งนะคะเป็นที่ครอบตัวเปิดประตูนะคะเพื่อให้ความสวยงามนั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทนะคะมาพร้อมกับระบบ Immobilizer นะคะก็คือล็อกอัจฉริยะนั่นเองนี่แค่ปลายนิ้วค่ะกุญแจเราจะใส่กระเป๋าไว้จะใส่อะไรไว้ก็ได้นะคะสามารถกดล็อกและปลดล็อกที่ ที่เปิดประตูรถได้เลยนะคะ อ่ะ ข้างนอกก็จะประมาณนี้เราก็ได้เห็นความ กว้างความยาวของตัวรถน้องแล้วนะคะก็ประมาณช่วงสองคนได้นะคะ ช่วงสองคนโอบนะคะโอบโอบแค่ฝั่งเดียวนะไม่โอบสองฝั่งนะอ่านะ ก็ความยาวก็ได้อยู่นะคะแล้วก็ความคุ้มค่าน้องก็ เป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะแต่ให้ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะคะอย่างที่บอกว่าน้องเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะคะให้เรื่อง save เงินในกระเป๋าได้ด้วยอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู option ด้านในกันบ้างนะคะว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในของน้อง Mitsubishi Xpander นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า โอ้ยน้องมีความกว้างขวางมากทุกคนเอาง่ายๆคืออันนี้แค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะ นั่งแล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดอะไรเลย เรื่องจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องของออปชันกันก่อนเลยแล้วกันเนาะในส่วนของพวงมาลัยของน้องนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็จะมีแบบตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลย เป็นระบบ multifunction เนาะฝั่งฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็รับสายวางสายนะคะ แล้วก็สั่งสั่งลดเสียงเวลาจะโทรหาใครหรืออะไรอย่างนี้เนาะส่วนฝั่งขวานะคะเขาก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ หรือระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะคะ จริงๆตัวนี้เขาจะเป็นระบบไฟฟ้าเนาะอ่าเป็น Push Start ด้วยนะคะ เป็นระบบ Push Start นะคะ กระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ central lock มีให้ครบกระจกกระจกนี่คือไฟฟ้าสี่บานเลย และจะบอกว่าตัวนี้เขามีแทบจะครบทุกระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันการลื่นไถลเอ่ยหรือแม้กระทั่งเราเบรกฉุกเฉินก็ไฟฉุกเฉินก็จะติดเองอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายระบบมาก ออกตัวก่อนอ่าออกตัวตอนขึ้นทางลาดชันอะไรอย่างเงี้ยคือน้องมี ระบบกระจายแรงเบรกคือแทบจะมีครบอยู่ในในรถคันเดียวเลย คือเอาง่ายๆเรื่องความปลอดภัยอ่ะเราหายห่วงได้เลยนะคะ ต่อมานะคะที่หน้าจอเรือนไมล์ของเขาหน้าจอเรือนไมล์เขาจะเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันนี่นะคะเวลาเราสตาร์ทรถหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นเป็นหน้าจอแสดงแบบ ขนาดเล็กนะคะแบบ เอ็ม ไอ ดี ขนาดเล็กนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีแบบตัดด้วยโครเมียมนิดนึงนะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสไตล์แบบเรียบหรูนะคะ สีดำนะเป็นเหมือนหนังเลยนะ เอาวาง อของวางตุ๊กตาลาบูบูอะไรก็วางอะไรก็วางไปอะไรอย่างนี้เนาะก็น่ารักดีนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะ อ่ะแล้วก็แอร์นะคะก็มีมาให้สี่ช่องด้วยกันระบบไล่ฝ้ามีมาให้นะคะด้านหน้าแล้วก็ลำโพงนะคะตำแหน่งลำโพงก็จะมีทั้งหมดหกจุดด้วยกันเนาะมีเล็กๆตรงนี้แล้วก็ที่ อ่าประตูนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมเธอมีกล้องหน้ามาให้แล้วด้วย นะมีกล้องหน้ามาให้แล้วนอกจากจะมีกล้องหลังมาแล้วนะคะนี่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยใช่ไหมทุกคนปึ๊บนี่เลยนะคะก็จะมองเห็นด้านหลังนะคะพร้อมกับเลนส์ถอยแบบนี้อย่างที่บอกนะคะแล้วก็ยังมีกล้องหน้ามาให้นะคะความคมชัดอยู่ที่ Full เอช ดี นะบันทึกได้อยู่ที่ Full เอช ดี เนาะก็ซื้อ memory ซื้ออะไรมาใส่เพิ่มเติมเอานะคะสมัยนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนนะกล้องหน้ามีความจำเป็นเป็นอย่างมากนะเพราะว่า เดินทางไปไหนเนี่ยมิตรเยอะจริงๆไม่ใช่มิตรแท้แฟนเพลงมิตรรักแฟนเพลงอะไรทั้งสิ้นนะมิจฉาชีพดีๆนี่แหละนะคะก็อาจจะเจอพวกประเภทแบบ หากินง่ายๆเนาะกระโดดขวางรถให้เราชนอะไรอย่างนี้นะเจ็บตัวไม่ว่าจะเสียหน้าเอาซะด้วยนะคะก็มีกล้องหน้าเอาไว้แบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรมันก็คือหลักฐานที่ชั้นดีเลยแหละอย่างหนึ่งนะคะผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกประมาณนี้นะอ่ะมาต่อกันที่ หน้าจอ touch screen ของเขาหลายคนบอกว่าโหรุ่นนี้ทำไมหน้าจอมันใหญ่จังนะคะ จริงๆหน้าจอของเขามันแค่ประมาณ หกจุดสอง นิ้วเองเป็นระบบ touch screen เนาะแต่อันเนี้ยเจ้าของเดิมน่าจะมีลูกเล็กเด็กแดงแหละน่าจะมีลูกน้อยแหละนะคะ แล้วก็ใส่จอ Android แบบนี้มาให้นะคะ ก็คือความความพิเศษของเขาคือมันสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เราก็แค่ทำการปล่อย hotspot นะคะปล่อย hotspot ปล่อย Wi-Fi นั่นแหละจากโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ก็สามารถแชร์อินเทอร์เน็ตเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะนี่เห็นไหมมีจับ Wi-Fi ได้ต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นระบบ touch screen เหมือนเหมือนน้องมีเป็น iPad อยู่ในเนี้ยอ่ะนะคะแล้วก็เวลาที่เราเชื่อมต่อจอพวกเนี้ยมันจะรองรับพวก เวลาเราเล่นอ่า Apple เอ่อเราใช้โทรศัพท์ Apple เนาะไอ iPhone อ่ะ iPhone พูดอย่างนี้ก็ได้ iPhone หรือว่าเป็น Android อะไรอย่างเงี้ยเราแค่เสียบสายเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี เนี่ย พอเราเสียบสายเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างอ่ะก็คือมันจะเหมือนมันจะเหมือนระบบของ Apple CarPlay เลยนะคะ เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถเปิด จี พี เอส จากโทรศัพท์ของเราได้หรืออะไรได้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือแล้วก็สามารถรองรับบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันอะเธอทุกอย่างอะแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกับ เอาง่ายๆเหมือนเหมือนเราเอา iPad แท็บเล็ตนะคะ มาอยู่ในนี้เลยเนี่ยเข้าโคมก็ได้ C Life ก็คือน่าจะเป็นตัวกล้องวงจรนะคะ ถ้าถ้าเกิดดูไม่ผิดน่าจะเป็นกล้องเนาะอันนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ เราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไร เราก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เห็นไหม Play Store ก็มีไหมเออมีเน็ตฟง Netflix อะไรมีครบเลยเห็นไหมคะนี่อ๋อ C Life ก็คือเป็นช่องคุณหนูเนี่ยบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ น่าจะมีหนูหนู อ่าเขาเรียกอะไรรถแม่บ้านนะคะรถแม่บ้านของแท้เลยเพราะว่านี่ดูดิดูจากดูจากแอปพลิเคชันแล้วก็คือ เป็นการ์ตูนการ์ตูนให้น้องดูเลยอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยแหละมันมันมันดีตรงที่เขาติดมาให้เรียบร้อยแล้ว มันเหมือนเราเอาจอแท็บเล็ตจอ iPad เนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ มันก็ เราว่ามันก็โอเคนะ มันก็ใช้งานดีอยู่นะ เพราะว่าเราเราว่าเราลองใช้แล้วมันก็เสถียรดูนะคะ จากที่เราการเราลองเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะเห็นไหม touch screen ไหลลื่นมากแม้กระทั่งจะบวกเลขยังมีเลยอะเธอคิดดูดิ เออจะบวกเลขยังมีเลยอะเธอคิดดูดิเนี่ย เออนะคะมันมันมันใช้ดีจริง ๆนะคะ ก็ใครที่ อยากได้คันนี้เนาะก็เอาง่ายๆคือกล้องหน้ากล้องหลังคุณก็ไม่ต้องไปติดแล้ว จอ touch screen ก็มีมาให้แล้ว เลขไมล์น้องก็ไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคนเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสี่กิโลเมตรนะคะ ถ้าเกิดนับกันดูก็ปีรถปีสองพันสิบเก้าเนาะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้าปีห้าปีวิ่งประมาณแสนหนึ่งถือว่ากำลัง เบเบกำลังกลางๆนะคะ ประมาณนี้เนาะส่วนแอร์ของเขานะคะ จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกเนาะเป็นแอร์แบบมือหมุนนี่เองนะคะ นี่เพิ่มความเย็นมีระบบฮีเตอร์มาให้โอ้ร้อนวาบเลยไหม ระบบฮีเตอร์ใครขี้ร้อนก็เปิดระบบฮีเตอร์นะคะแต่ บ้านเราเนาะเราไม่ได้ใช้วิ่งบนหิมะหรืออะไรบ้านเราจะตกก็แค่ลูกเห็บแค่แหละตกลูกลูกเห็บตกมากระจกแตกอีกนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันหนามากจริงๆก็ระบบฮีเตอร์อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะก็อาจจะใช้แค่ความเย็นแล้วก็ความแรงของลมนะคะโหมดนะคะก็จะมีเป่าเท้าเป่าหน้าเป่าเท้าเป่าเท้าอย่างเดียวพัดลมอย่างเดียวอะไรต่างๆนะคะพวกนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลาฝนตกใช่ไหมเธอเธอก็เปิดไล่ฝ้าค่ะ นะคะมันก็จะไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะจ๊ะประมาณนี้นะคะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ถึงสองช่องด้วยกันที่แปลงไฟนะคะมีมาให้ครบ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกียร์ดีนะคะ เกียร์ขึ้นทางลาดชันเกียร์สปอร์ตสอง step แน่อ่าได้หมดนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็ที่วางแก้วนะคะที่วางแก้วอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างๆเลยแล้วก็ที่ใส่ของนะคะไม่ดูเกะกะนะเธอเพราะว่าคอนโซลเขาราบไปแนวเดียวกันนะคะแต่ว่าสามารถใส่ของได้ อันนี้ก็มีรีโมทอยู่นะคะสามารถซ่อนของซ่อนอะไรได้แล้วก็สามารถเอาวางได้เหมือนกันวางที่ชงทิชชู่นะคะประมาณนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เบรกมือก็อาจจะเกะกะนิดนึง <laughs> เพราะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่ครอบเกียร์นะคะก็จะเป็นเหมือนลายไม้นะเธอเออเป็นเป็นสีดำนี่แหละจริงๆเป็นสีดำนี่แหละ นะคะแต่ก็ สวยหรูดูดูแพงอ่ะเอาง่ายๆนะคะยังไม่พอเธอเขามีช่องเก็บของตรงนี้ให้อีกจ้ะนี่ เธอจะซ่อนอะไรล่ะเธอจะซ่อน บัตรอ่า member อาบอบนวดหรือเธอจะซ่อนอะไรเธอสามารถซ่อนตรงนี้ได้เลยแต่เธอก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะนะประมาณนี้ ที่บังแดดนะคะมีกระจกให้ทั้งสองฝั่งละมั้งนี่อ่ามีกระจกทั้งสองฝั่งนะคะก็ จะสวยทั้งสองคนก็ได้เลยนะคะประมาณนี้นะ อ่ะในส่วนของด้านหน้านะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านตรงตรงกลางดีกว่าเรียกว่าตรงกลางเพราะว่ารถรุ่นนี้เขาจะมีสามตอนด้วยกันตอนหน้าตอนกลางและตอนหลังนะคะระบบแอร์เขาจะเป็นระบบแอร์เรีย แอร์ออราวอ่าแอร์ราวแอร์ราวก็คือมีรอบคันเลยใครนั่งหลายคนบอกว่าเอ้ยซื้อแบบนี้แล้วแอร์ถึงข้างหลังเหรอเดี๋ยวพาไปดูเลยว่าแอร์ข้างหลังมันจะฉ่ำขนาดไหนไปกันเลยทุกคน ใครว่าข้างหลังจะนั่งและแคบนะเธอจะบอกให้เลยว่า ไม่แคบอย่างที่คิดนะอันนี้คือฉันนั่งอยู่ข้างหลังแถวที่สามนะคะทุกคนแถวที่สามนะก็เหมาะกับ คุณน้องคุณหนูนะคะหรือลูกนะคะที่มานั่งข้างหลังได้เนาะเบาะก็สามารถเอาขึ้นอ่ะที่รองหัวก็สามารถเอาขึ้นได้สูงๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาลงก็ได้มีที่วางแก้วมีอะไรให้ครบเลยแล้วจะบอกว่าแอร์แอร์ข้างหลังฉ่ำมากทุกคนอันนี้คือเราเปิดแรงสุดนะเปิดแรงสุดนี่คือแอร์พัดถึงข้างหลังเลยนะคือแบบเย็นนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยนั่งข้างหลังแล้วมันจะรู้สึกแบบว่าร้อนหรือเปล่าหรือว่าแอร์จะถึงหรือเปล่าความปลอดภัยอ่ะมันมีหรือเปล่ามี safety belt ทุกจุดเธอ Safety belt มีทุกจุดนะคะ ด้านหลังก็มีให้อะไรให้ที่สำคัญเธอมีที่แปลงไฟตรงนี้ด้วย สามารถชาร์จแบตได้สบายๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบไปทั้งครอบครัวนะ ก็ไม่ต้องกลัวความลำบากนะคะ ก็นั่งได้สบายจริงๆ มันนั่งได้จะนั่งจะนอนจะอะไรก็ได้อะคือมันสบายอะมันคุ้มมันคุ้มมากนะคะ แล้วก็นี่น้องมีตัวรองรับอันนี้ด้วยนะ ที่เป็น safety belt ของเด็กอะ อ่าไอไอโซเออเป็น ISOFIX อะไรพวกนี้พวกแบบของของเด็กอะเนาะ นะคะ แล้วก็ วิธีการขึ้นมันก็ง่ายมากนะคะ ทุกคนมันมันมันเปิดมันเปิดง่ายปิดง่ายอ่ะอันนี้คือด้านหลังที่เราจะจะนั่งใช่ไหมเวลาเราจะ ขึ้นจะลงนะคะ ก็แค่ดันตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ ยกตัวนี้ขึ้น แค่นี้เองนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะนั่งเบาะเลย ฉันอยากจะนั่งที่พื้นก็ได้เหมือนกันนะนี่เห็นไหมเออ จะลำบากทำไมวะถามจริงเบาะมีให้นั่งก็นั่งไปเถอะอย่ามานั่งพื้นเลย หรือแบบว่าเฮ้ยใครอยากจะแบบ เอาความสะดวกสบายของตัวเองนะคะ นี่ นั่งกินข้าวนะ มันได้หมดอ่ะเธอมันได้หมดจริงๆนะคะ คุณจะนั่งแบบไหนมันได้หมดจริงๆเนาะแล้วว่าการขึ้นการลงมันก็สะดวกสบายด้วยไม่ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ได้ขึ้นลำบากอย่างที่คิดเลยนะคะ เวลาเราจะไปด้านหน้าเนี่ยก็แค่แบบ ปีนไป ง่ายๆนะคะ แต่อาจจะระวังเท้านิดนึงปึ๊บเข้าให้ ก็อาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะคะ ก็ปีนมาสิคะนี่ เห็นไหมเห็นไหม ไหม เออ นี่เลย สบายขนาดนี้ ปรับแอร์มาหาหน่อยซิร้อนจังเลย โอ้โห ฉ่ำค่ะทุกคน นะคะ ด้านหลังสะดวกสบายมากแล้วนี่เธอดู ที่ใส่ของที่ใส่เอกสงเอกสารต่างๆนะคะ มีหลายช่องเลยนะคะ อย่างที่บอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้แคบอย่างที่คุณคิดเลยสำหรับ Mitsubishi Xpander นะคะ ใครอยากได้เนาะไปได้ทั้งครอบครัว จะเอาไปต่อยอดนะคะทำมาหากินก็ยังได้ จะเอาไปใช้ในครอบครัวก็ยังได้นะคะ บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากทุกคนค่ะ สำหรับ Mitsubishi Xpander นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุณค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ถ้าเกิดเครดิตดีนะ ฟรีดาวน์แล้วดอกเบี้ยพิเศษนะ ผ่อนประมาณหมื่นประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีเป็นสี่งวดนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ที่ร้านของเราไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ อย่าลืมโปรโมชั่นช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึงสิ้นปีด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพูดกันข้างในหมดแล้ว เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง ไปกันเลย อ่าในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เราก็พูดกันทุกคลิปเนาะเรามีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ดูแลให้เลยและที่สำคัญเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบเนี่ยเราก็มีการตรวจเช็คมากกว่า สองร้อย จุด ตรงนี้เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเลยนะคะ เอาง่ายๆคือ มันได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันเนาะแต่ว่ารถ body อาจจะดูใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขารองรับถึง อี ยี่สิบ เลยทุกคนได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเข้าไปอีก เพราะว่าน้ำมัน อี ยี่สิบ นี่ราคาจะถูกกว่าพวก เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ ก็เอาไปลองใช้งานกันดูนะคะ ในส่วนของ อ่า การสังเกตต่างๆนะคะ เราก็พูดกันทุกคลิปเนาะนี่ อันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะคะ ตัวปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยก็คือรอย mark ต่างๆ ยังคงจุดเดิมหมดเลยทุกคนคันนี้ได้รับการการันตีเลยว่าไม่เคยผ่านการถอดเครื่องแงะเครื่องแกะเครื่องมาก่อนเลยนะคะ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ความลงความร้อนไม่ขึ้นตรวจเช็คให้แน่นอนแอร์นะคะ สายท่อแอร์ไม่รั่วแน่นอนนะคะ อันนี้เราก็ดูแลให้อย่างแน่นอนทุกอย่างนะคะ แบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้นะคะ แบตเตอรี่ของ Xpander เขาก็อาจจะลูกเล็กนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดใครจะไปใส่ลูกใหญ่ก็อาจจะต้องแบบลองดูขนาดแต่ส่วนมากก็ใส่ประมาณนี้ก็คือได้แล้วนะคะ แล้วก็เวลา เราวัดค่าแบตค่าอะไรถ้าเกิดแบตคุณภาพดีเนี่ยเราก็ไปตามนี้เลยแต่ถ้าเกิดคุณภาพมัน drop แย่หรืออะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะคะรอย mark รอย arc ต่างๆ ยังคงเดิมหมดเลยนะคะสติกเกอร์มอกก็ยังคงอยู่เนาะแผ่นกันความร้อนมีให้มาครบคงสภาพเดิมเลยอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ นี่แหละมันไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเธอเพราะว่ารถเราดีจริงๆนะคะ ก็ลองมาดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะตัว Mitsubishi Xpander ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ มาลองดูตัวจริงก่อน มาลองทดลองดูนะคะ ลองนั่งลองขับลอง ดูความเหมาะสมของตัวรถเพราะว่าหนึ่งเลยตัวรถเขาก็ กว้างขวางนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะอ่ะประมาณนี้เนาะในส่วนของ body ตัวรถต่างๆนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนเนี่ยมาดูรถที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ เช่นมีลูกเล็กเด็กแดงเพิ่มขึ้นนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้สนใจคันนี้อยากจะลองมานั่ง อยากจะลองมาดูก็สามารถเข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรา เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลย ใครสะดวกเดินทางมาแบบไหนนะคะ ก็สามารถไปขอลิงก์แผนที่ได้เลยนะคะที่ Google นะคะ search ไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ หรือจะทักแชทมาที่เพจ Facebook นะคะ หรือว่าจะติดต่อมาทางช่องทางของ YouTube ก็ได้ แต่ถ้าเอาให้ง่ายๆเลยก็คือ add ไลน์มาเลยค่ะที่ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ หรือถ้ายังไม่สะใจนะคะ อยากจะรีบอยากจะได้รายละเอียดอย่างรวดเร็วนะคะ สามารถโทรได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาดู Mitsubishi Xpander นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึงสิ้นปีค่ะ และฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย จองเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอารถอะไรมารีวิวทุกคนดู โปรดติดตามไว้ให้ดีๆ อยากได้รถยนต์มือสองนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวในพัทยาค่ะ ไปแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบ นางฟ้า อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ ตามหา